ขอสกาวคมสักเกมหน่อยเอาแบบหัวแดงๆไปเลย มาลงคนเดียวของเรานี่แหละ อืมมีคนลงกับเราสองคนแต่เขามีปืนแล้วนะครับผม ขออนุญาตม้วนร่มแล้วก็แบบว่าลงแล้วแบบว่า วิ่งติดหน้าต่างจะตายว่าตรงนี้แหละ มันไม่ยิงมันไม่เห็นเราหรือเปล่า
ไปตรงนั้น
ตัวตึงเราเจอตัวตึงว่ะเราเจอที่ตึงว่ะคุณผู้ชม ดีไปหอตุดาด้วยไม่ไม่ดีสุสานด้วยเป็นงานที่เนี่ยตีเนี้ย ก็คือไปเก็บหอค่อยดีเข้ามาลงวงฟ้า มารอแจม ฉันเองก็งงว่ะ
Double kill.
ฉันเองก็งง เชี่ย ไม่คิดว่าเม็ดเดียวจะแตก กระสุนหมดเลยสิมึงอ่ะ
ไปตรงนั้น
มีตัวนู้นอีกตัวหนึ่ง
Triple kill.
ของอยู่นี่
Kill.
Hitless mission accepted.
เมื่อกี้มีคนลงสองคน
Dominating.
ลาดไหวชิว วงฟ้าน่าจะเยอะนะครับ อ้าวมันดีดไปวงฟ้าเฉยเลย ไม่วงฟ้าได้เลยไปสักไกลเลยอะ โดนไหมเนี่ยผมโดนมันเล่นไหมเนี่ย
Unstoppable.
เกือบเกือบโดนมันเล่นแล้ว ถ้ามันถือลูกซองรอเมื่อกี้มีโอกาสร่วงอยู่นะ
Hitless mission accepted.
เอ้าทำไมซื้อชิปเอาซื้อไม่ติดนี่หว่า โอ้ในวงฟ้าได้มีคนมั้ยน่ะ อยู่บนห้อง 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 เฮ้ย มีคนดีดมาด้วย มีคนอยู่บนหัวผม
Rampage. Killing spree.
ข้างบนอีกมีไปอีกปะหรือว่าตายเลยวะขอดาวเพิ่มโอเค
Killing spree.
ผมต้องเอาลูกซองอีกครั้งหนึ่ง
ไปตรงนั้น
มาจากไหนวะเนี่ย
Killing spree.
ไปตรงนั้น
อืมอันนี้ช้าละ เมื่อกี้ก็แบบวิ่งแบบวิ่งไหลไปเลยอ่ะ ชุบได้คนเดียวเด้อ ชุบได้คนเดียวเด้อเพื่อนเด้อโอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น อะไรมันจะขนาดนั้นนะเพื่อนเอ้ย เราชุบได้คนเดียวแต่พวกนายตายหมดเลยเราจะชุบยังไงล่ะเฮ้ย
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยว่ะเบอร์สี่บอกเพื่อนก็เอาเรื่องนะตายตาย <laughs> เพื่อนตายหมดเลยน่าไปโดนตีหนึ่งสักตีหนึ่ง แบบว่าจังหวะแบบจ๊ะเอ๋อ่า นี่แหละอันนี้จะโดนจ๊ะเอ๋เหมือนเพื่อนเรานี่แหละครับ จังหวะพอดีเป๊ะเลย เฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่โดนอ่ะ เออ
Killing spree.
หลบได้ไงวะ ผมว่าวงต้องไปแล้วผมไม่ขึ้นไปเช็คดีกว่าโอ้โหวงไปไกลมาก เอายาเอาไอ้วอลไหมครับเพื่อน เอาเปล่า เอาไหมลงมาเอามาเราให้เราให้ก้อนหนึ่ง พอเปล่า
ของอยู่นี่
เออเอายาเปล่าเรายกให้เลยสี่กล่องนี่เอาไปเลยครับ มามานายมาเดิมเราเนี่ยเราว่าถ้าเรามาเดินกันยังไงก็จะมีโอกาสรอดมั้งเฮ้ยบนเขามีแบบอย่าเพิ่งเปิดนะบนเขามา ตรงเสาไฟ อ่ะมันเปิดนายวะ เดี๋ยวเราช่วยเดี๋ยวเราช่วยแป๊บนึง เชื่อหลายตัวด้วย สามตัวเลยเหรอ
Killing spree. Spree.
เชื่อปืนตก ปืนตกปืนตก มันตายได้ไงวะ อ้าวยังไม่ตายเหรอเฮ้ยปีนต้นไม้ได้ไงเนี่ย
Killing spree.
เหลือสี่ตัวเลยอ่ะเข้าไปช่วยเพื่อนได้ไงวะเนี่ย อุ้ยถ้าไม่เห็นผมนี่ผมตายเนี่ย อือหือเม็ดเดียว โอ้โห พลาดว่ะผมพลาดตอนที่ผมเปิดเขาไม่โดนตัวเมื่อกี้ไอ้ตัวนี้แม่งนั่งแอบอยู่มันไม่ออกมาเล่นต่อกับเพื่อนมันวะจบจัด